สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางนะ ไปบ้านใหม่กันค่ะ แล้วก็ จะเลยนะคะไปซื้อพลาสติกด้วยนะ เพราะว่าจะเอามาไว้คลุมของนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีคนเขาจะมาเปลี่ยนหน้าต่างให้กับพวกเรานะ เราก็เลยจะต้องไปซื้อ พวกพลาสติกนะคะ เอามาไว้คลุมของค่ะ พลาสติกบีถามแฟนบีเมื่อกี้นี้แกบอกว่าแกจะไปซื้อที่โอบินะคะเพื่อนๆ แล้วก็พวกเรานะคะก็ป่วยกันประมาณ2วันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่พากันออกจากบ้านนะ บีก็ไม่ได้เป็นหนักอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเสียงของบีหายนะ ส่วนแฟนนะคะเป็นหนักแบบนอนซมมีไข้นะคะ แต่ตอนนี้
Bleiben Sie links,
แฟนของบีนะคะเขาก็อาการดีขึ้นแล้วนะ
B223.
ทีนี้ ตอนนี้นะคะบีนะมาอาการหนักแทนนะ เป็นแบบว่า ปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็เสียงสังเกตได้นะ จะเปลี่ยนนะคะ เสียงเปลี่ยนนะเพื่อนๆ แต่ก็พาเพื่อนๆนะคะ ออกมาทำกิจกรรมข้างนอกค่ะ โทนี่ Wo bist du? <laughs> ผมอยู่นี่ครับ <laughs> วันนี้นะคะ อากาศก็ฝนตกค่ะเพื่อนๆ
Nach 200 Metern bleiben Sie links, B223.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โอบินอยเล้งบากนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพากันไปที่บ้านค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพากันนะคะ ขับรถไปเมืองทูนค่ะเพื่อนๆ แฟนบีว่าจะไปซื้อของนะ แล้วแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะกลับมานะคะ แต่บีก็เตรียมของไปเลย เผื่อแกไม่กลับมา <laughs> เราก็จะได้ไม่ต้องแบบพะวักพะวงเนาะ ใส่เสื้อสีดำค่ะ แล้วทีนี้แดด แรงมันก็เลยร้อน แอปเปิล กำลังแดงเลย ว่าไงคะโทนี่ ไป มานี่เร็วไป Komm happy ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Action นะคะ แฟนบีมาซื้อ นี่จ้ะ เอาไปติด แล้วก็อันนี้นะเพื่อนๆ แฟนบอกว่าถ้าไปซื้อที่ โอบินะมันแพงมากเลยนะคะเนี่ย
10 Euro bei Obi.
นะคะ 10 Euro นะคะ
Ja.
แต่ว่าที่นี่ Euro
Drei Stück bei Obi, Aktion 99.
75 ที่โอบิ ก็แพงค่ะ
Und hier ist 3,60.
แต่ว่าที่นี่นะมันถูกไงเพื่อนๆ Nimmst du schon?
Ja. Das ist jetzt das. Bei Obi
Jo.
19,90.
Aha. 20 Euro นะ ungefähr. Das 4 5
Ja.
4 5 Euro
5 Euro.
Ungefähr ที่โอบี20นะคะ แต่ว่าที่นี่มาซื้อที่นี่ก็ 5
Ein Stück 10 Euro.
อ่าฮะ10 ยูโรค่ะ แฟนบีบอกอ่าฮะ
Bei Obi hier 1 Euro.
Also here it ถ้าโอบีก็10 ยูโร แต่ที่นี่นะคะ 1 ยูโร โอเค อือฮึ Ach so ja <laughs> แฟนบีทาสี
Peter macht alles kaputt.
อืม Und hast du schon alles?
Ja.
ซื้ออุปกรณ์ทาสี
Das,
4 Euro ist nicht so schlecht.
ja, das ist,
อืม
damit die
อ่าโอ เค
Farbe nicht kaputt wird.
อืม โย
Den Pinsel da rein
อ่าฮะ
und kann stehen lassen, ne?
อือฮึ
Sonst trocknet es. Ich muss das wegschmeißen.
อือฮึโอเค
Sowas kostet bei Obi auch 15 Euro oder was.
อืมฮึ อืมฮึ
Das ist zwar klumpert, aber macht dasselbe.
<laughs> แฟนบอกว่าถ้าไปซื้อที่โอบิมันก็ราคาแพงนะคะ แต่ว่ามาซื้อที่นี่มันราคาถูกนะเพื่อนๆ เวลาที่เราอยู่ที่นี่เนาะ อะไรที่แบบว่าประหยัดได้นะคะ เราก็ต้องแบบว่าประหยัด ป่วยเพื่อนๆ <laughs> แฟนบีเริ่มดีขึ้นแต่บีอะเริ่มจะแบบว่าเป็นไข้นะคะ อันนี้คืออะไร เท่าไหร่ 3 Euro 79.
Die Heizkörper.
อืม อยู่
Und nachher kann man es beim
อืม
Haus auch nehmen. Das ist für jetzt fürs.
Ja, ist so billig, okay.
Das ist sehr billig.
แฟนบอกว่ามันถูกมาก เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทูนนะ กำลังหาที่ชาร์จแบตเตอรี่รถนะคะ วิวสวยดีนะ บีก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะ รถเรานะแบตเตอรี่หมดนะคะ มีคนใจดีนะ เนี่ยค่ะรถคันสีแดงๆข้างหน้าเนี่ย เขาก็ ดึงรถเรานะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้กำลังจะไปหา Tankstelle นะคะ ก็คือที่ชาร์จแบตเตอรี่ ซีเรียสมากนะคะแฟนบี นี่แหละเหตุผลที่บีไม่ค่อยอยากขับรถ อิเล็กไอ เรียกอะไรรถไฟฟ้าเนาะที่เราจะต้องเติม แต่ก็ถือว่าโชคดีนะเพื่อนๆมีคนแบบว่ามาดึงรถให้ด้วยนะ เพื่อนๆคะ มีคนมาช่วยเรานะ แต่ว่าช่วยเราแบบว่าไม่ถึงฝั่งนะคะ ข้างหน้านู้นไปอีกประมาณ 500-600 เมตรก็จะเป็น Tankstelle นะ แต่ว่าทีนี้ เขาไม่ช่วยนะคะ คือแบบ ไม่รู้อ่ะ บีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ รถเราก็เลยจอดอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆ แฟนบีกำลังโทรหา RMTC นะคะ เราลงทะเบียนกับเขานะเพื่อนๆ แล้วก็ เวลารถมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาช่วย ตอนนี้เรากำลังรอกันอยู่นะเพื่อนๆ แฟนบีกำลังแบบว่าโมโห นี่แหละค่ะ สาเหตุที่บีไม่ค่อยอยากขับรถ electric นะ คือที่ตูนก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่แต่ว่า มันต้องใช้การ์ดนะคะ เราก็มีการ์ดแต่มันมีแบบว่า เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็มาถึงบ้านแล้วนะ แฟนบีก็เริ่มนะคะ เอาพวก <coughs> พลาสติกนะคะ ไปปิดไปคุม ไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะคะ ก็ ตอนนี้นะคะของที่บ้านเรา เยอะมากเลย แกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะตื่นตอนตี 5แล้วก็มา เอาพวกพลาสติกนะคะ คุม เพราะว่าเขาก็จะต้องเปลี่ยนหน้าต่างบานนี้นะคะ แล้วก็บานนี้นะเพื่อนๆ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่สเตอร์ซิงค่ะ หิวข้าวมากๆเลย รถก็เสีย สรุปแล้วเราก็เลยไม่ได้กลับไปนะคะ ตอนนี้กำลังทำหมูทอดนะคะ เพราะว่าหิวข้าวน้องหมาก็หิว นี่แหละค่ะ เดี๋ยวบีจะมาอัปเดตเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆทุลักทุเลมากเลยวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บีขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบาย <laughs>